รู้หรือไม่ว่าจิตของเราไม่เคยไปไหน และรู้หรือไม่จิตของเราจดจำทุกรายละเอียดได้ดี คุณเคยสัญญาอะไรไว้กับตัวเอง แล้วคุณไม่ได้ทำบ้าง รีบแก้ไขก่อนที่คุณจะเสียดายโอกาส สวัสดีค่ะ ปุ๋มค่ะ จากเพจมหัศจรรย์แห่งรักและกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ ทำไมถึงต้องไม่ยอมที่จะพ่ายแพ้ต่อหนทางและอุปสรรคที่เรากำลังเดินและเผชิญอยู่ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณนั้นยอมแพ้และหยุดเป้าหมายของคุณ สิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ หรือสิ่งที่คุณกำลังอยากจะทำนั้นเนี่ย จิตใต้สำนึกของคุณน่ะ มันถูกโปรแกรมไปแล้วเรียบร้อยว่าคุณอยากจะเป็น และอยากที่จะมีสิ่งนั้นใช่ไหมคะ สมมุติว่าคุณฝันเอาไว้เนาะว่าคุณอยากจะเป็น หมอ แล้วคุณไม่ได้ทำตามความฝันของคุณ จิตดวงนั้นเนี่ยที่อยากที่จะเป็นหมอ มันเป็นความฝันตั้งแต่วัยเด็ก แต่ด้วยอะไรก็แล้วแต่ ด้วยการเรียน ด้วยสถานการณ์ หรือด้วยฐานะทางบ้าน อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเรียกมันว่าอุปสรรคเนี่ย มันเข้ามาระหว่างทาง มันเลยทำให้คุณนั้นเนี่ย ยกเลิก ล้มเลิกความตั้งใจนั้นออกไปจากชีวิตของคุณใช่ไหมคะ พอคุณล้มเลิกแล้ว พอแล้ว ฉันเดินทางใหม่ดีกว่า แต่คุณรู้ไหมว่าทำไม มันถึงทำให้คุณนั้นเนี่ยไม่สำเร็จในทุกเส้นทางแบบ 100% ก็เพราะว่าจิตดวงนั้นของคุณน่ะมันยังติดค้างอยู่ ความฝันในวัยเด็กของคุณน่ะ สิ่งที่คุณเคยจินตนาการไว้ว่าฉันจะเป็นหมอ ฉันจะอยากรักษาคนนู่นนี่นั่น มันอยู่ในเซตความคิดของคุณ แล้วมันถูกจดจำอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณค่ะ เมื่อมันถูกจดจำอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณนั้นเนี่ย มันก็เป็นก้อนพลังงาน เหมือนพอคุณละเลิกแล้วคุณพับโครงการละ คุณก็หยุดใช่ไหม คุณหยุดฝันหยุดความตั้งใจ เพราะว่าคุณน่ะพยายามไม่พอ คุณต้องยอมรับจุดนี้นะคะ ว่าคุณพยายามไม่พอ ทุกๆความสำเร็จมันจะมีความท้าทายเข้ามาแทรกเสมอ ทุกความสำเร็จมันไม่มีอะไรที่ได้มาโดยง่ายดาย โดยที่ไม่มีความท้าทาย ยิ่งความสำเร็จนั้นเนี่ย มันเป็นเป้าหมายสูงกับคุณแค่ไหน มันย่อมมีความท้าทายมากขึ้นมากขึ้นมาเรื่อยๆ เขาก็แค่ส่งบททดสอบมาท้าทายคุณว่าคุณได้รับบททดสอบเนี้ย คุณยังมีจิตใจที่มั่นคงไหมที่จะเดินไปสู่เป้าหมายนั้น หรือแค่คุณโดนแบบทดสอบเล็กๆน้อยๆ คุณก็ล้มเลิกความตั้งใจของคุณไปแล้ว นั่นแหละค่ะ จิตมันก็เลยจดจำแพทเทิร์นว่าพอเราจะไปถึงความสำเร็จคุณล้มเลิก พอเรากำลังจะไปถึงความสำเร็จคุณล้มเลิก นี่เป็นหนึ่งข้อนะคะ ที่ทำให้คุณนั้นไปถึงเป้าหมายไม่สำเร็จ ข้อที่2สำคัญที่สุดก็คืออย่างที่ผมบอกไปแล้วข้างต้นว่าจิตเราจดจำรายละเอียดทุก ดีเทล ได้อย่างชัดเจนนะคะ เรานั้นเนี่ยคิดว่าเราลืมไปแล้วไม่เป็นไรเราก็ทำอย่างอื่น แต่จิตที่มันไม่ได้รับการปลดล็อกอะค่ะ จิตที่มันไม่ได้รับ อ้าว ฉันไม่ได้ เหมือนแบบว่าคุณบอกว่า เออนะ เดี๋ยวฉันจะให้เธอกินน้ำนะ แล้วเขาก็รอไม่ยอมไปซื้อน้ำถูกไหม แล้วคุณก็ลืมไปเลย คุณก็ไม่ได้ให้เขากินน้ำ แล้วเขาก็ยังหิวน้ำอยู่ คุณนึกออกไหม เหมือนเขาก็ยังหิวน้ำอยู่อ่ะ เขาไม่ได้รับการแบบได้น้ำ ไปจากคุณเลยอ่ะ เหมือนกัน จิตที่คุณไปโปรแกรมเขาเรียบร้อยแล้วเขา รอที่จะสำเร็จ รอที่จะเป็นแสงสว่าง รอที่จะถึงคำว่าแบบ 100% success นึกออกไหมคะ แต่คุณน่ะเดินไปถึงแค่ 50 แล้วคุณก็พับโครงการ แล้วคุณก็ไปทำโครงการใหม่ แต่แล้วคิดดูดิ คุณมีจิตที่แบบหิวกระหายอ่ะ กี่ดวงกับเป้าหมายของคุณแล้วที่คุณทำไม่สำเร็จใช่ไหมคะ มันเลยทำให้คุณติด pattern ติด loop ความล้มเหลว หลังจากนั้นเนี่ยไม่ แล้วถ้าคุณไม่ได้รับการปลดล็อกจิตดวงนั้นน่ะ มันไปต่อไม่ได้ สมมุติชาตินี้คุณทำไม่สำเร็จ ชาติหน้าคุณต้องกลับมาทำใหม่ค่ะ เหมือนคุณก็ต้องแบบให้จิตอ่ะ มันได้รับการปลดล็อกทุกๆอย่างที่จิตต้องการและปรารถนา นึกออกไหมคะ สมมุติชาติหน้าคุณไม่ได้กลับมาทำใหม่ คุณอาจจะต้องไปทำอะไรที่คล้าย คล้ายกัน เจอแบบทดสอบอาจจะเท่านี้หรือหนักกว่าเดิมก็ได้ ในการที่คุณต้องมาเจอ นึกออกไหม แต่ทำไมคุณไม่ยอมทำตั้งแต่ชาตินี้ให้เสร็จล่ะ ในเมื่อคุณยังมีลมหายใจ คุณยังมีสมองใช่ไหม โอเค บางคนบอกว่าเป็นหมอ ตอนนี้อายุมากแล้ว จะกลับไปเรียนใหม่ไม่ได้ใช่ไหม คุณก็ทำอะไรก็ได้ ที่มันเป็นประโยชน์ในการรักษาคนน่ะ เหมือนที่คุณเป็นหมออ่ะ หรือไม่ใช่แบบว่า ทางที่แบบวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้นะคะ คุณอาจจะให้กำลังใจคนก็เป็นการช่วยคนอีกวิธีหนึ่ง การรักษาจิตใจคนมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่คุณรักษาคนไข้ได้ถูกไหม หรืออะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณให้ประโยชน์ได้เหมือนคุณเป็นหมอคนหนึ่ง เป็นหมอความรู้ในสิ่งที่คุณมี แล้วคุณได้ให้เพื่อรักษาหรือเยียวยาผู้คนเหล่านั้น นั่นก็ถือว่าคุณได้ทำหน้าที่หมอแล้ว หรือไม่ก็คุณก็ลองไปซื้อเสื้อกราวมาใส่ดู ให้จิตมันรู้สึกว่าเออเนาะ ถ้าฉันใส่เสื้อกราวแล้วเดินเนี่ยฉันจะรู้สึกยังไงนะคะ หรือทำอะไรก็ได้เนาะในการช่วยเหลือผู้คนและให้รู้สึกว่าตอนนี้ฉันกำลังรักษาคนไข้เพื่อให้คนไข้ของฉันดีขึ้นเนาะ มันได้รับการทรีทเมนต์จากคุณแล้วเรียบร้อย นี่ก็เป็นหนึ่งกระบวนการนะคะ ที่ทำให้จิตของคุณนั้นปลดล็อกในสิ่งที่คุณนั้นแบบค้างคากับเขาเอาไว้เนาะ นี่แค่แบบว่าตัวอย่างง่ายๆเองนะคะ คุณลองคิดดูนะว่าคุณนั้นเนี่ยเคยเหมือนแบบว่า ไปสปอยจิตเรื่องอะไรมาบ้างนะ ว่าคุณนั้นคือเหมือนแบบว่าเคยมีไอเดียหรือความคิดอะไรที่คุณไม่ได้ทำนะคะ ผมอยากจะให้คุณเริ่มทำใหม่เนาะ ลงมือตอนนี้มันไม่สายดีกว่าคุณต้องไปเสียเวลาอีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเพื่อจะมาแก้ไขจิตที่มันยังติดค้างของคุณอยู่นะคะ ตอนนี้คุณยังมีเวลายังมีโอกาสมากมายนะคะ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้เนาะ ทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงมันไม่ใช่หน้าที่เราที่ต้องมาสนใช่ไหมว่าอุปสรรคมันคืออะไรเรามีหน้าที่สนใจเป้าหมายของเราเท่านั้นนะคุณท้อได้คุณร้องไห้ได้ให้ร้องไห้ให้สุดแล้วคุณรีบฮิวตัวเองขึ้นมาใหม่ดึงตัวเองขึ้นมาใหม่แล้วคุณมองเป้าหมายของคุณทุกวันนะคะแล้วคุณก็ต้องสั่งจิตตัวเองว่า ฉันทำได้ฉันไม่ยอมแพ้หรอกฉันจะไม่มีวันยอมแพ้ ถ้าคุณตั้งใจความตั้งใจของคุณว่าคุณจะไม่ยอมแพ้ฉันต้องทำให้สำเร็จผมเชื่อว่าจักรวาลเขาก็จะจัดทุกหนทางทุกวิถีทางผู้คนสถานการณ์เหตุการณ์และเวลามาเพื่อให้คุณได้สำเร็จอย่างแน่นอนค่ะไม่มีอะไรนะคะที่เราคิดและจักรวาลไม่ตอบรับ ทุกๆความคิดของเราจักรวาลตอบรับเราเสมอนะคะปุ๋มอยากจะให้ทุกคนนะคะลองกลับไปดูนะปุ๋มไม่อยากให้จิตของใครต้องติดค้างในเรื่องใดๆก็แล้วแต่ว่าพอฉันไม่ได้ทำแล้ววันหนึ่งมานั่งเสียดายว่ารู้อย่างนี้จะทำก็ดีถ้ารู้อย่างนี้ฉันทำไปนานแล้วรู้อย่างนี้ฉันน่าจะตัดสินใจทำตั้งแต่วัยหนุ่มสาวหรืออะไรก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ความรักหรือการงานเนาะหรืออาชีพในฝันนะคะผมเชื่อว่าทุกคนมีอาชีพในฝันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะมุ่งหน้าเลยนะทำเต็มที่นะผมเป็นกำลังใจให้มันไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะยิ่งใหญ่ไปกว่าตัวของเราและความคิดของเรานะคะนี่คืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดถ้าคุณก้าวข้ามผ่านอันนี้ไปได้ทุกอย่างมันง่ายมันไม่มีอะไรที่มาขีดขวางเราจำกัดความสามารถเรานอกจากความคิดและตัวเรา ไม่มีใครเลยนะคะที่จะมาแบบว่าจ้องมอนิเตอร์ว่าคุณจะสำเร็จหรือล้มเหลวมีแค่ตัวเรา เราเท่านั้นเองที่เป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะอยู่ในคลื่นพลังบวกนะคะกลับไปทำเป้าหมายของตัวเองนะอย่ายอมแพ้บอกตัวเองทุกวันว่าฉันต้องชนะฉันต้องทำได้ฉันสำเร็จเพราะฉันเกิดมาเพื่อความสำเร็จและยิ่งใหญ่ไม่มีสิ่งใดที่ฉันไม่ได้ฉันต้องการสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นของฉันเรียบร้อยแล้วอยากให้ทุกคนนะอยู่ในคลื่นพลังงานนี้นะใครที่ท้ออยู่นะคะปุ๋มเป็นกำลังใจให้นะคะ ส่งพลังแรงบวกให้นะคะให้ทุกคนนะลุกขึ้นมาใหม่นะลองดูอีกตั้งหนึ่งนะคุณอาจจะล้มเหลวไป99แต่คุณไม่รู้หรอกครั้งที่100อาจจะเป็นความสำเร็จของคุณก็ได้นะนี่อาจจะเป็นครั้งที่100ของคุณก็ได้ปุ๋มเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะฝากติดตามช่องด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะเพื่อจะไม่พลาดทริปดีๆที่ผมเอามาแชร์ให้กับทุกคนในวันนี้นะขอบคุณและสวัสดีค่ะ